วันนี้เราจะพามาทานปลาหมึกย่างที่ตลาดเทเวศกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะจ๊ะ ปลาหมึกไม้ละ40บาทไม้ใหญ่นะคะ หนวดก็40ปาก50และไข่80บาทไม้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าดูสินะ หนามากเลย น่ากินมากเลย เขาขายตอนเย็นๆนะไม่ต้องมานะตอนเช้าอาจจะไม่เจอ
ไข่ไม้ละ 80
นี่เขาเอาปากปลาหมึก ราดลงไปในน้ำซอสน้ำซีอิ๊วเสียก่อนแล้วเขาก็ยกขึ้นมาอุ๊ยดูท่าทางจะหนักนั่นน่ะ แล้วก็ย่างไปในถ่านไฟอ่อนๆเพื่อที่จะให้มันทั่วถึง นี่เลยไข่ปลาหมึกเดี๋ยวนี้หายากนะไม้ละ80บาท
หากินยากแล้วนะ
อะไรจ้า ปลาหมึก40จ้า ไข่80
ป้าเขาเพิ่งจะมาเปิดร้านเรานี่รีบมาแต่หัววันเลยปีเข้าไปทักทายว่าขายอะไรกันแน่สีเหลืองๆกล้วยย่างหรือว่าปลาหมึกอ๋อที่แท้ก็เป็นปลาหมึกนี่เอง เดี๋ยวรอดูสักครู่แล้วเราก็จะซื้อเอามารับประทานนะคะ ร้อนๆเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิเนี่ยควันฉุยเลย
โอ้มีไข่ด้วย ไข่นี่ไหม
สดสดใหม่ๆแช่มาในน้ำแข็งเลย ใส่โฟมมาอย่างดี
ขายให้เขามาเอาเองมาส่งเลย
สะอาดสะอ้าน ดูสิว่าน่ากินขนาดไหน ไม้ใหญ่มากนะ อันนี้ขอบอกเลย
เอาย่างไม่ทันเสร็จเลย
น้ำจิ้มก็แซ่บ อันนี้ลองกินแล้วนะคะ ไม่ได้โม้
ไม่ทันเสร็จเลย ย่างเสร็จนี่ขาย
ทำการย่างอย่างต่อเนื่องไม่มีลดละ เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่คนจะมารุมกันเยอะมาก คาดการเอาไว้
ไข่ไม้ใหญ่มากนะ
กระดูกอ่อนของปลาหมึกก็มีนะ กรอบมาก
เอาน้ำจิ้มสองอย่างไหม
ค่ะ
ผสม และแล้วเราก็จะไปกินปลาหมึกแล้ว ขอขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ